สวัสดีทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวมาฟังอัปเดตนะฮะวันนี้มาอัปเดต คู่ GBPUSD นะครับ ใน High Time Frame Time Frame Day นะมีแนวรับอยู่ 1.18423 นะครับ แนวรับณปัจจุบันที่ราคามีการ test ไปนะฮะก็คือไส้ของ Day นะ 1.19204 pattern ของ Time Frame Day ปิดแดง 2 ชุดนะฮะชุดแรง sell 1 ชุด ชุดแรง sell ชุดนี้ นะครับ แล้วก็ชุดที่ย่อลงมา test demand ดันราคากลับขึ้นไป retest นะชุด Time Frame Day ปิดแดงอีก 2 แท่ง 1 2 นะครับ จากนั้นมีแท่งพักตัวของ Time Frame Day นะฮะ retest demand ปิดเขียวขึ้นไปนะครับ เหมือนจะเป็นการ rebound ไปดูใน Time Frame H4 นะครับ Time Frame H4 เนี่ย pattern ของแนวรับอยู่ในลักษณะของ ทำ low 3 low นะครับ หรือเรียกว่า three die support นะครับ support three die ใน time frame H4 นะครับ ปิดเขียว 3 แท่ง 1 2 3 นะครับ overlap supply ขึ้นไป นะครับ break supply เกิด CHoCH เกิด BOS ตรงนี้นะฮะ pattern นี้เล่นยังไงดีนะครับ เดี๋ยวลองวัดดู target ก่อนนะ นี่คือแนวต้านที่ราคาจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับ อยู่ในกรอบประมาณ 61 50 นะฮะ แล้วก็ 78% ระยะอยู่ประมาณ 300 ถึง 500 จุด นี่คือกรอบของแนวต้าน H4 นะครับ ไปดูในส่วนของแนวรับนะครับ GU มี demand อยู่นะฮะ อยู่ในโซน ชุดนี้ 1 ชุดนะครับผม 1 กรอบ 2 กรอบนะครับ แล้วก็ กรอบที่3นี่คือกรอบของแนวรับ มองว่า Time Frame Day ปิดเขียวได้นะครับ เป็นลักษณะของการพักฐานราคา แนวโน้มนะฮะมองว่านะราคาน่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านได้นะครับ รอการย่อตัว แต่วันนี้วันตลาดปิดนะก็ อาจจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าลงมาได้นะฮะ รอสัญญาณของออเดอร์ฝั่ง buy นะครับผลักราคาขึ้นไปหาแนวต้านด้านบน นะ1 2 3 ประมาณ 3 จุดนะครับ โดยประมาณ อันนี้อัปเดตของ GBPUSD ในวันนะฮะ ลองดูว่า ถ้ามีการย่อลงมาในแนวรับ ชุดนี้ เดี๋ยวลองดูใช้ Fibo วัดดูนะฮะ ประมาณ 61.8% น่าจะสวยนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านก็ประมาณ 38.2% ก็ดีนะฮะ <coughs> ได้หมดเลยทุกราคา SL ที่ low นะครับผม SL อยู่ในส่วนของแนวรับ หลุดแนวรับตรงนี้ยอมนะครับ นี่นะ หลุดทีใดตรงนี้ก็ยอมละ ไปเก็บเป้านะครับ เก็บเป้า target อยู่ high ด้านบน นี่คือแนวต้านประมาณ 3 ราคา นะครับ โอเค ในส่วนของอัปเดต GBPUSD นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ